สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วน ชาแนลครับ มื้อนี้มากินข้าวนำกันนะครับ เมนูอาหารวันนี้นะครับ กินข้าวกับครอบครัวนะครับ ลงครอบครัวนะครับ มื้อนี้ครับ ก็ซื้อกับข้าวมากินนำกันเด้อครับ นะครับ มีหลายๆ อย่าง มีลาบเป็ดนะครับ มีลาบงัวนะครับ แล้วก็มีต้มนะครับ ครับ ครับ มีหลายๆ อย่างเด้อครับ วันนี้ครับ มากินนำกันเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งคลิปไปกบอ้วนให้จบไปนะครับ มื้อนี้เมนูอาหารนะครับ เนี่ยครับ นะครับ บ้านๆ เรานะครับ มีผัดนะครับ แล้วก็มีลาบเป็ดนะครับ แล้วก็มีลาบงัวนะครับ แล้วก็มีต้มนะครับ เนี่ยครับ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อครับ กินยังไงครับ ครับ เฮาบ่ต้องกินยากเลยครับ กินง่ายๆ ครับ กินนำกันนะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุด กินร่วมครอบครัวนะครับ ครอบครัวมาร่วมกันก็กินครับ นะครับ ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวนอนนะครับ นะครับ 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 สุดยอดเลยครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้แซ่บหลายครับมื้อนี้ครับ มีต้มสดพร้อมนะครับ นะครับ เดี๋ยวครับ เมนูอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ยครับ เกิดเป็นคนอีสานเนาะ อยากกินหยังเฮาก็ได้กินเนาะครับ กินมาตัวอย่างแปลกๆ เฮาก็ได้กินนะครับ นะครับ นะครับ แซ่บหลายครับ สดคำใหญ่ๆ เลยครับ มาเลยครับ แซ่บหลายครับ คุยคำใหญ่ๆ นะครับ
น้ำอะไรก็มาน้ำ
คำนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับผม